จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวและใจไม่เจ็บช้ำ แล้วภูมิใจในสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำในสิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้ ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม ขอให้เราเป็นเพียงหนึ่งคน เมื่อแก่ชรา ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้น และไม่มี สิ่งใด ติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืม ทำได้เพียงแค่ แค่ยืนโบกมือให้กับความหลัง ที่งดงาม เพียงแค่นั้น คิดถึงน้อง น้องทั้งสองตัวเนี่ยเป็นหมาจรนะคะ ที่ในภาพเนี่ย เมื่อวานนี้ต้องให้ทาง พี่คนหนึ่งที่เขาเลี้ยงหมาที่ ที่เนี่ยค่ะ ที่ทางภูเขาเนี่ยค่ะ ตรงแถวนี้มีแต่ภูเขานะคะ ก็ ฝากน้องไป เพราะน้องเนี่ยอยู่ข้างถนนค่ะ แล้วก็มีคุณลุงคนหนึ่ง เขามาหาเรื่องน้องค่ะ เอาไม้มาเฟี้ยงมั่ง พกของมาแขวนหน้าจักรยานมาค่ะ ก็ เอาลูกระเบิดปิงปองมาเฟี้ยงสองตุ้ม เอาไม้เหลาแหลมๆมาเลยค่ะ ทั้งเตะทั้งถีบ ค่ะ เราก็ เออ ไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะ ก็จบกันไปค่ะ จบกันไปดีๆนะคะ ก็ เอาน้องไปฝากเลี้ยงไว้ ที่ ที่คอก เมื่อวานไปดูมาก็ โอ้โห เขาเลี้ยงหมา ได้สวยงามมากค่ะ ใส่จะมีการอาบน้ำด้วยหรือไงก็ไม่ทราบ ขนถึงได้สวยขนาดนั้น เมื่อวานพอดีไม่ได้เอาโทรศัพท์ไป ไปส่งน้องมาค่ะ เอ่อ ไม่ทราบว่ากี่กิโลนะไป แต่ว่า ก็ ไปเห็นแล้วก็น้องสองตัวนี้อยู่สบายแน่ค่ะ น้องคนที่ เขามารับหมาเนี่ย ขอร้องเขาให้เขาช่วยหน่อย เขามารับค่ะ มารับไป เพราะว่าน้องทั้งสองตัวเนี่ยในภาพเนี้ยไม่ใช่หมาออนนะ ออนไม่อยากมีปัญหาอะไรกับใครเลยค่ะ มีคุณลุงนั่นแหละค่ะที่บอกมาหาเรื่อง แล้วก็ โอ้โห หลายครั้งหลายหนแล้ว จนเอาน้องไปดีกว่า น้องดีน่ารักไม่เคยนี่อะไรกับใครเลยค่ะ นี่กับลุงคนเดียวค่ะ เขาก็ไม่ได้ไปกัดลุงนะคะ เขาก็แค่ แบบเจอลุงแล้วเขาก็เห่าอ่ะ โอ้ลุงไม่ยอม เขาคงจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาแต่ชาติปางก่อนนะคะ ค่ะ ก็พี่ออนก็ไม่อยากมีปัญหา ไม่เคยเถียง ไม่เคยว่าอะไรลุงเลยค่ะ ก็ไม่อยากจะสร้างกรรมอะไรกับใครแล้ว อยากจะ อยากจะจากทุกอย่างในโลกนี้นะ พูดแล้วมันจะสะอื้นนะคะ อยากจะจากทุกอย่างในโลกนี้ไปอย่างอิสรภาพ ไม่ให้มีอะไรค้างคาใจค่ะ แต่เมื่อวานไปเห็นคอก คอกที่ ที่เขาเลี้ยงหมานะ มันไม่ได้เป็นคอกนะ มันคล้ายๆจะเป็นฟาร์มเลยค่ะ โอ้โห เขาเลี้ยงดีค่ะ เขาเลี้ยงปล่อยอิสระด้วย ก็ อืม ไปเห็นแล้วก็ดีใจนั่นแหละ อืม น้องไม่ลำบากแน่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเยี่ยมได้ เราจะอยู่ที่ไหนเราก็ไปเยี่ยมเมื่อวานเราไปเห็นมาแล้ว ก็ พูดแล้วมันตื้นตันหัวใจ มัน มันจะสะอื้นนะ คนช่วยเหลือตัวเองได้มีมือมีเท้ามารังแกสัตว์ เขาคงเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาแต่ชาติปางไหนนะคะ ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราขอ เรามีนึกในใจโกรธคุณลุงนิดๆ แต่เราพอแล้ว เราขออโหสิกรรม อย่าได้มีเวรมีกรรมกัน เราก็จะจากโลกนี้ไปอย่างอิสรภาพเหมือนกันค่ะ อีกไม่นานก็คงจะไปแล้ว ไปก็เอาอะไรไปไม่ได้นะคนเรานะ มาแต่ตัวไปแต่ตัว พริกออกดอกเต็มเลยนี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะพริก พริกค่ะ โอ้ นี่ค่ะพริก ปลูกเองกินเอง ไม่ได้ใส่สารเคมีค่ะ พริกเยอะ เดี๋ยวต้องเก็บตากแหละนะ ตากเอาไว้คั่วทำพริกป่นเนาะ ไม่ชอบทานเผ็ด ขอให้เราทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่ทำนะ ก็คนเราเนี่ยจะดีจะชั่ว สุดท้าย ก็เหลือเพียงแค่ความทรงจำรักกันวันนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขโชคดี ท่านใดที่เสี่ยงนี่ เดี๋ยวถูกแน่นอนค่ะ นะ ท่านใดที่เสี่ยงสมหวังสมปรารถนานะคะ ช่วงนี้คิดว่าพลังดีๆ น่าจะมาลงที่ประเทศไทยนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ สองข้างเลยค่ะเดี๋ยวนี้ หมาตาบอดสามตัว วิ่งไปทางโน้นถ่ายไม่ทันอีกสองตัว ก็เวลาได้ยินเสียงอะไรก็เห่าค่ะ โอ้คุณลุงคนเนี้ยก็ปั่นจักรยานตอนตีห้ากว่าๆเขาปั่นมาตั้งไกลนะคะ ถ้าเขาไม่หาเรื่องกับหมานะคะ เขาก็สามารถที่จะปั่นตรงไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรารอน้องๆตาบอดมากันนะคะ นี่ออนค่ะ เห็นเงาออนนะ <laughs> สวัสดีที่รัก น้องๆไม่ยอมมากันแล้ว ไปเล่นทางนู้นกันแล้ว ตาบอดค่ะ ตาบอดก็สัญชาตญาณหมาตาบอดเขาก็จะเห่าไม่รู้เรื่องรู้ราวอะค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะ เขาอธิบายไปแล้วค่ะ คุณลุงก็มาด่า ไม่อยากมีเรื่องค่ะ ปีนี้ฉลูขาลดวงแย่นะ ก็ระวังกันนะคะ ระวังทุกเรื่องทุกอย่างทุกรูปแบบค่ะ ออนก็เหมือนกันค่ะ ออนก็ระวังค่ะ ค่ะ ก็ขอให้รอดปลอดภัยจากปีนี้กันไปได้นะคะ เดี๋ยว ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ นี่ก็ตาบอดค่ะเนี่ย ตัวเล็ก <laughs> ตาบอดค่ะ น้องมาแล้วค่ะ เนี่ยน้องตาบอดค่ะ เอ่อ ตัวคนนู้นตาบอดสามตัวเลยค่ะ น่าสงสารนะคะค่ะ เลี้ยงไป หมาเนี่ยเลี้ยงได้ค่ะท่าน ทุกท่าน ถ้า อย่า อย่าเอามาเลี้ยงที่บ้านดีกว่าค่ะ ว่าปัญหามันเยอะ เราเอาข้าวไปให้ มีน้ำใจเราก็เอาข้าวให้เขา แต่ว่าออนก็เอาข้าวไปให้ ทีนี้มันให้ใกล้บ้านเกินค่ะ เขาเลยตามมาค่ะ ก็น้องๆก็น่าสงสารค่ะ เนี่ยตาบอดนะคะ <laughs> เออ อยู่กันตั้งแต่สิบปีละ ห้าแปด ตอนนี้หกแปดนะ ก็ได้ระบายความในใจหน่อยค่ะ ช่วยน้องตาบอดนี้เราต้องเลี้ยงเอง ส่วนสองตัวแรกที่นอนตรงกระทะต้มข้าวน่ะ อันนั้นเมื่อวานไปฝากเขาเลี้ยงที่เขาไม่ได้เป็นมูลนิธินะคะ เป็นคนที่มีตังค์อะค่ะ เขามาเลี้ยง โอ้โห เลี้ยงดีมากค่ะ เลี้ยงหมาเป็นหมูมาเลยค่ะ เราเห็นแล้วเราก็สบายใจนะคะ เราก็ไปเที่ยวมาเดี๋ยวเราจะได้ไปเยี่ยมได้ อันนี้ตาบอดหมดเลยค่ะที่เหลือ